ปาฏิหาริย์คนที่มีสายญาณพญานาคราชติดตัวมา พร้อมกับจิตสัมผัสพิเศษค่ะ คนที่มีสายญาณกับพญานาคราช ติดตัวมาพร้อมกับจิตสัมผัสพิเศษ หรือที่เรียกกันว่า Sixth Sense มีความเชื่อในเรื่องที่ตนเองเป็นลูกหลานของพญานาค ผู้ที่เชื่อว่าเกิดมาจากสายพญานาค ก็จะเกิดมาพร้อมกับจิตสัมผัสพิเศษ หรือที่เรียกกันว่า Sixth Sense และมีความเชื่อในเรื่องที่ตนเองเป็นลูกหลานพญานาคมาเกิดนั้น จะมีประสบการณ์คล้ายคลึงกันตั้งแต่วัยเด็ก และยังมีลักษณะเด่นๆอันได้แก่ ข้อที่หนึ่ง มักฝันเห็นพญานาคบ่อยๆ ลักษณะของพญานาคในความฝัน จะเหมือนพญานาคตามบันไดโบสถ์ บางครั้งก็มีงอน บางครั้งก็ไม่มีงอน และสอง ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็มักจะมีงูมาปรากฏกาย ให้เห็นอยู่บ่อยๆ และงูจะไม่เข้ามาทำร้าย ก็มาแนวคุ้มครองเสียมากกว่า อย่างที่สามหากไปวัดที่มีรูปปั้นของพญานาค ท่านก็จะรู้สึกรักใคร่ และอบอุ่นใจเป็นที่สุด อย่างที่สี่ หากได้พบกับรูปปั้นพญานาคตามศาล หรือตามสถานที่ต่างๆ บางครั้งจะเกิดความรู้สึกขนลุกชัน แบบไม่มีสาเหตุนั่นเอง และข้อห้า มักจะได้ธาตุกายสิทธิ์ที่เกี่ยวกับพญานาคราช มณีนาคราช หรือเป็นสมบัติที่พญานาครัก มณีนาคราชหรือแก้วนาคราช ถือว่าเป็นสมบัติประจำตัวของเทวดา เป็นเครื่องประดับที่เสริมบารมี จะได้รูปปั้นพญานาคมาครอบครอง มักจะชอบแหวนหรือกำไลพญานาค รวมถึงไม้เท้าหัวพญานาค มักจะมีเทพหรือพญานาคตามคุ้มครองอยู่เสมอเสมอ ข้อที่หก หากได้เจริญพระกรรมฐานจนได้ฌาน ก็จะรับรู้ได้ถึงภพภูมิของตัวเอง อย่างที่เจ็ด มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับพุทธศาสนา ชอบการทำบุญและการสร้างบารมี อย่างที่แปด เป็นคนที่สนใจหนังสือ สนใจเรื่องราวต่างๆของพญานาค สนใจภาพหรือรูปของพญานาคเป็นพิเศษ ข้อเก้า ไม่จำเป็นต้องชอบน้ำอย่างเดียว เพราะพญานาคไม่ได้มีอยู่แต่ในน้ำ ท่านอยู่ทั้งบนภูเขาในถ้ำ แต่เป็นคนที่ชอบสถานที่เย็นๆ เวลาได้สัมผัสน้ำหรือต้นไม้ใบหญ้าจะรู้สึกสดชื่น มีพลังผ่อนคลาย เนื่องจากได้ธาตุน้ำมาเติมเต็มให้ชีวิตมีพลัง ข้อสิบ มักจะมีงูมาเยี่ยมเยียนอยู่บ่อยๆ หรือเกิดในบ้านที่มีงู และบ้านหลังนั้นค่อนข้างเย็น ลักษณะที่โดดเด่นของผู้ที่มีสายญาณองค์พญานาค ที่พึงสังเกตได้ด้วยตนเองก็มีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เป็นผู้ที่มั่นคงในพระรัตนตรัย รักเคารพในพระพุทธศาสนาชอบปฏิบัติธรรม ชอบในเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพญานาค ข้อสอง มีความสนใจใคร่รู้ในเรื่องของพญานาค พบพญานาค เมืองบาดาล รวมถึงทิพยอำนาจเรื่องของอำนาจจิต เรื่องของกสิณ รวมถึงฤทธิ์เป็นพิเศษด้วย ข้อสาม มักมีนิมิตต่างๆเกี่ยวกับพญานาค ฝันได้มณีรัตนา หรือฝันว่ามีสัญญาณเก่าที่ผูกพันกับภพภูมิเก่าเป็นพญานาค และต้องการเกิดมาเพื่อสร้างบารมีในภพภูมิที่เป็นมนุษย์ และจากคำบอกเล่าของพระสงฆ์สายปฏิบัติ ท่านได้กล่าวว่าพญานาค เป็นภพภูมิที่มีอยู่จริง มีถิ่นอาศัยชัดเจน ตัวอย่างเช่น หนองน้ำ ในถ้ำ ยอดเขา หรือแม้กระทั่งวิมานในอากาศ อาณาจักรใหญ่ๆเช่น แม่น้ำโขง ที่มีการสร้างภพภูมิใต้บาดาล หรือที่คนทั่วไปเรียกว่า นครบาดาล นอกจากนั้นแล้วพญานาคทั้งหลายในระดับบริวาร ยังออกกระจัดกระจายไปสิงสถิตอยู่ตามเทวรูปต่างๆด้วย เพื่อที่จะได้คอยช่วยเหลือมนุษย์ และมีความเชื่อจากสายญาณพญานาคบางคนกล่าวว่า นาคที่ถือกำเนิดจากไข่ จะดำรงชีวิตในรูปของงูตามสายพันธุ์ และจะจำศีลจนสิ้นอายุไข บางก็กำเนิดในสายพันธุ์งูใหญ่ บางก็กำเนิดในสายพันธุ์งูเล็ก เมื่อสิ้นอายุขัยดวงจิต จึงจะเข้าสู่ภพภูมินาคา นาคที่ถือกำเนิดจากเถ้าไคล จะอุบัติขึ้นและเติบโตในถ้ำลึกหรือถ้ำน้ำ เพื่อบำเพ็ญตบะ และทำหน้าที่ปกปักรักษาถ้ำหรือสถานที่ถือกำเนิด จนกว่าจะมีบารมีเพียงพอถึงจะถิ่น เข้าสู่พิภพนาคาเช่นกัน นาคที่ถือกำเนิดจากครรภ์หรือดวงจิตที่เข้าสู่การปฏิสนธิ บางก็ไปแฝงในร่างมนุษย์ บางก็ไปแฝงในร่างสัตว์ใหญ่ โดยอย่างเช่นช้างเป็นต้น เพื่อบำเพ็ญเพียร เมื่อละสังขารก็จะกลับเข้าสู่พิภพบาดาลโดยสมบูรณ์ ส่วนพญานาคที่ถือกำเนิดแบบโอปปาติกะ จัดอยู่ในประเภทมีบุญมาก ก็จะกระจัดกระจายไปตามเทวรูปใหญ่ๆต่างๆ ที่มีคนเคารพนับถือศรัทธา เพื่อปกปักรักษาพุทธศาสนา และมอบพรให้แก่ผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริง และวันนี้ก็มีคำแนะนำที่เป็นเคล็ดลับอีกข้อหนึ่งว่า ถ้าคนบูชาด้วยอาหารข้าวหวาน ตกแต่งด้วยกิเลสมากเท่าใด นาคบริวารที่ถือศีลบริสุทธิ์จะอยู่มิได้ และจะกลายเป็นนาคชั้นระดับล่างๆ มาสถิตอยู่แทน และอาจให้โทษมากกว่าให้คุณ ดังนั้นหากท่านต้องการบูชาพญานาคชั้นสูง ท่านควรบูชาด้วยนม ธัญพืช และผลไม้มงคล หรืออาหารเจ พรใดที่ผู้ขอปฏิบัติ ด้วยการบำเพ็ญศีลภาวนาก่อนอย่างน้อยสามวัน ก็มีศีลห้าหรือศีลแปด เพื่อชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ เพื่อเข้าถึงพญานาคชั้นสูง พรนั้นจะสำเร็จได้โดยพลัน และสิ่งนี้สำคัญที่สุด เคล็ดลับบูชาองค์พญานาค สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และความอุดมสมบูรณ์ คนส่วนใหญ่มักมีความเชื่อในเรื่องของโชคลาภเงินทอง และความสำเร็จ องค์พญานาค พญานาคหรือนาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูง ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ และความอุดมสมบูรณ์ คนส่วนใหญ่มักมีความเชื่อในเรื่องของโชคลาภเงินทองและความสำเร็จ โดยพญานาคถือเป็นสัตว์ในตำนาน ลักษณะคล้ายงูขนาดใหญ่ แต่มีหงอนสีทอง มีดวงตาสีแดง บริเวณเศียรจะมีตั้งแต่หนึ่งเศียร สามเศียร ห้าเศียร เจ็ดเศียร และเก้าเศียรขึ้นไป ก็ขึ้นอยู่กับตระกูลของนาค ส่วนลำตัวจะเป็นเกล็ดเหมือนปลา ซึ่งจะมีสีแตกต่างกันไป อย่างสีเขียว สีรุ้ง และสีดำเป็นต้น ขึ้นอยู่กับบารมีของท่าน ตำแหน่งการวางองค์พญานาคบริเวณที่บ้าน ตำแหน่งในการจัดวาง ไม่ควรไกลจากตัวบ้านจนเกินไป สามารถจัดวางใกล้กับตัวบ้านได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือ ห้ามหันหน้าออกจากตัวบ้าน ห้ามให้น้ำจากหลังคาโดนเศียรองค์พญานาคโดยเด็ดขาด หากจัดวางบริเวณกลางแดด ควรมีร่มฉัตรหรือทำร่มเงาให้แก่ท่าน ระดับของการจัดวาง ไม่ว่าจะเป็นอ่างน้ำหรือสระบัว ควรอยู่สูงระดับเอว เพราะหากต่ำกว่านั้น เวลาเดินผ่านจะดูไม่ดี เนื่องจากท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูง สิ่งของต่างๆที่นำมาถวาย ควรมีโต๊ะแยก พร้อมจัดวางให้เหมาะสม ไม่ดูรก ให้ดูแลในเรื่องของความสะอาดด้วยเช่นกัน ไม่เพียงแต่บริเวณที่จัดวางองค์เท่านั้น แต่ภายในบ้านก็ควรสะอาดเรียบร้อย เพื่อเป็นการช่วยเสริมสิ่งที่ดีนั่นเอง การบูชาองค์พญานาค พญานาคเป็นสัตว์กึ่งเทพ มีทิพยบุญเสวยตามบารมีของแต่ละตน เมื่อต้องการถวายของบูชา ให้ถวายดอกพวงมาลัยดอกมะลิสด หรือดอกไม้สีขาวที่มีกลิ่นหอม และน้ำดื่ม หากต้องการถวายของไหว้อย่างอื่น ก็สามารถทำได้ เช่นผลไม้มงคล ห้ามถวายเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาด เพราะท่านเป็นผู้รักษาศีล โดยส่วนใหญ่นิยมถวายผลไม้ ซึ่งแต่ละอย่างก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป อาทิ ส้ม จะสื่อในเรื่องของโชคลาภเงินทอง กล้วย ความสำเร็จ ทั้งนี้ผลไม้มงคล ก็นิยมนำมาถวายด้วยเช่นกัน สำหรับทุกวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ ควรนำรูปภาพหรือรูปปั้นของพญานาคที่บูชา มาประพรมด้วยน้ำปรุงต่างๆ หรือทาด้วยน้ำมันจันหอม พร้อมกับสวดมนต์ โดยเฉพาะบทขันธปริต นั่งสมาธิอุทิศบุญถวายท่าน และเพื่อความเป็นสิริมงคล